พี่รณรงค์บอกไปแล้วนะฮะว่า เฮ้ยการประกาศในราชกิจจากับการรับรู้ ไม่เหมือนกันนะ เออ
ถูกแต่แต่เราอ่ะบอกอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้มีคนถามว่าทนายเห็นหลักฐานหรอไม่เห็นอันนี้กูเดา
อืม
คนมีหลักฐานนั่นคือพี่เด
อืม
พี่เดเขาเป็นคู่กรณี
อ่า
ผมกับต่วยภาคพงศ์เนี่ยแค่หยิบประเด็นในโซเชียลในข่าวเนี่ยด้วยความอยากใส่ใจเหมือนกับที่เข้ามาดูอยู่
อืม อืม
สี่พัน กว่าๆเนี่ยอยากใส่ใจ
อืม
แล้ววันนี้มาจากการขับรถมาทั้งวันไม่รู้เลยว่าเขาคุยอะไรกัน มาถึงบ้านปุ๊บก็เลยมารอฟังพี่ตุ๋ยสรุปให้ว่ามันอะไรยังไงบ้าง
อืม เออ นะ อ่ะทีนี้มาถึงพี่อละหรือคุณไอซ์ก็คุณไอซ์เนี่ยเขาถามประเด็นหลักเลยก็คือเรื่องเอาก่อนจะไปพี่ไอซ์ เอาพี่ณวัฒน์ให้จบก่อนดีกว่าพี่ณวัฒน์เขาพูดอีกเรื่องนึง
อ่ะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆคือเมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์พี่รณรงค์พี่รณรงค์ก็ชี้ช่องเรื่องนี้เหมือนกันคือเอาล่ะ มันมีเรื่องของการใช้เฮลิคอปเตอร์ของเอ่อกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเออเราเราคงเห็นนะฮะว่าแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาพูดไม่ใช่คุณไอซ์และชนกเพิ่งมาพูดสื่อหลายแห่งเขาก็นำเสนอเพราะว่าสื่อเนี่ยเวลาเขาไปทำข่าวกับพี่กอเนี่ยเขาก็เห็น บางบางสื่อสื่อบางแห่งเนี่ยเขาตามพี่กอแบบกินนอนเลยอยู่เลยอ่ะรู้เลยอ่ะมันก็เห็นว่ามีการใช้เฮลิคอปเตอร์ของเฮลิคอปเตอร์ฝนหลวงอะฮะของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร พี่ณวัฒน์ถามว่า คุณ กอเนี่ยเอาสิทธิ์อะไรไปใช้เครื่องบินของกรมฝนหลวงเออ ปรากฏว่าพี่กอเขาตอบแบบนี้เขาบอกว่าเขาได้มีการขออนุญาตไปกับทาง อธิบดีกับทางด้านของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้คำนี้นะที่พี่กอบอกอะแล้วโดยมากก็คือว่าเหมือนกับว่าฮอมันมีที่เหลือฮอมันมีภารกิจอยู่ก็เลยขอ เอาของไปได้ไหมเพราะบางที่อ่ะถนนมันไม่มีบางที่มันถนนตัดขาดบางที่มันจำเป็นที่แบบจะต้องเอาเอาฮอไปลง แล้วพี่กอก็บอกว่าสส สวไปจนถึงจริงๆองค์กรต่างๆเนี่ยก็สาหรือใครก็ตามทีอย่างเราๆท่านๆเนี่ย ก็สามารถติดต่อไปได้ที่กรมฝนหลวงเพื่อขอใช้เฮลิคอปเตอร์ได้ เออ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ต่วย ผมอยากไป ที่ไหนสักที่อ่ะ ต่วยจะเอาฮอขึ้นบินเมื่อไหร่วะขอติดไปด้วยได้ไหม
อืม อืม
มันของง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะต่วย
อืม
มันของง่ายขนาดนั้นเลยเหรอบอกพี่พี่จะบินไปตรงนั้นไหมผมจะฝากของไปมันเหมือนขับรถไปอ่ะ
อืม
เออจะขับรถไปบ้านต่วยเนี่ยเออแล้วแบบเอ้ยมีใครสักคนบอกเออจะไปบ้านต่วยเหรอเออขอไปด้วยได้ไหมเอาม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 า
อืม อืมอืมอืม
มันอันนี้มันฮอหรือมันคือรถวะเนี่ย
เออคือมีบางคนก็พิมพ์มาผมเข้าใจนะบางคนเป็นแฟนคลับพี่กอเขาอะก็บอกว่าก็เขาไปทำประโยชน์เพื่อสาธารณะไง ถูกฮะผมก็ไม่เถียงเรื่องนี้หรอกที่ท่านพิมพ์มานะบอกว่าพี่เขาไปทำประโยชน์เพื่อสาธารณะเราคุยอะ เราบอกเลยเราอะเห็นกับประโยชน์สาธารณะที่พี่กอทำเห็นในสิ่งที่เขาทำนะในสิ่งที่ดีๆอะแต่ตอนนี้เรากำลังจะมาพูดในข้อกฎหมายไงเพื่อว่าให้คนที่คุณรักอะ เขามีโอกาสหรือใครที่เฮ้ยมองว่ามันจะมีจุดอะเรากำลังอธิบายตรงนี้อยู่นะฮะ อย่างที่เมื่อวานนี้ถามพี่รณรงค์ว่า เคสการใช้ของหลวงมันเคยมีมาแล้วว่าอย่างเช่นเอารถหลวง ไปรับส่งอ่าบอกว่าฉันเป็นผู้ฉันเป็นข้าราชการในในในหน่วยงานหนึ่งฉันใช้รถหลวงอ่ะไปรับไปส่งฉันอ่ะจากบ้านไปที่ทำงานจากบ้านไปที่ทำงานทุกวันทุกวันอ่ะปรากฏสุดท้ายมันมีความผิดนะเพราะมันไม่ได้อยู่ในกิจการราชการของหน่วยงานราชการการที่ใช้รถหลวงเบิกน้ำมันหลวงใช้คนขับรถหลวงมันคือการใช้ทรัพยากรของรัฐใช้ทรัพยากรของพวกเรานะเออ ทีเนี้ย
อืม
ประเด็นเนี้ย
ตัวตัว คนเม้นมาเว้ยพอไม่รบกับเขมรคนไทยก็ตีกันเอง
<laughs> ก็ ก็เพลงบอกแล้วไงฮะไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดแต่เขาลืมตอบ
หมายถึงตีกันเองหมายถึงตีกันเอง
แต่เขาลืมต่อต่อเนื่องต่อเนื่องนิดนึงคนไทยเราก็ตีกันเองเออนะบอก อ่ามีหลายท่านพิมพ์บอกเขาไม่ได้ใช้ส่วนตัวถูกต้องฮะถูกถูกต้องบางคนบอกว่านี่พิมพ์มาบอกว่าอะไรอ่ะว่างจัดมานั่งจับผิดคนอื่นคือตอนเนี้ยเรื่องเงินบริจาคเมื่อกี้พูดไปแล้วนะกรณีพี่ณวัฒน์แต่ตอนนี้เรากำลังจะพูดเรื่องเครื่องบินนะแล้วเครื่องบินคอฝนหลวงอ่ะ มันคือเงินภาษีของพวกเราทุกคนนะฮะ มันคือเงินภาษีของพวกเราทุกคนเอาล่ะถ้าวันนี้อ่ะนั้นทนายรณรงค์ไปขอไหมมูลนิธิรณรงค์ไปบอกกรมฝนหลวงบ้างบอกว่าผมมีเคสด่วนครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบบินไปเชียงใหม่ไปช่วยเอ่อเอ่อลูกความรายนี้หรือว่าผู้เสียหายรายนี้นั้นพี่รณรงค์ก็ทำหนังสือไปบอกกรมฝนหลวงได้ไหมว่าผมขอบินไปเชียงใหม่ขอบินไปจังหวัดไหนที่แบบโอ้เคสนี้น่าสนใจมากเลยคนนี้เขาเดือดร้อนมากนะแต่ว่าเครื่องบินมันไปไม่ถึงอ่ะขอเครื่องบินกรมฝนหลวงได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
ผมผมผมไม่รู้จะวิจารณ์อะไรนะครับผมแค่อยากจะแชร์อะไรให้ฟังนะนะ
อืม
เวลาผมอยากทำคอนเทนต์น่ะถ้าคอนเทนต์มันดูแตกต่างเนี่ยคนอยากแชร์นะ
อืม
คอนเทนต์อะไรที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ยคนมันอยากแชร์นะ
อืม อืม นะ อ่ะไปตีความไปตีความแล้วกันนะ ไปตีความ
แต่สิ่งแต่สิ่งที่ทำน่ะดีไม่ได้ว่าหรอกสิ่งที่ทำน่ะดี
เราบอก อ่ะสิ่งที่ สิ่งที่ทำน่ะดีบอกเลยสิ่งที่ทำน่ะดี นะแต่ว่าประเด็นเนี้ยอย่าลืมนะว่าโอเคทุกคนบอกว่าเขาทำประโยชน์เขาทำประโยชน์เขาทำประโยชน์ อาจจะมีคนที่เขาไปร้องหรือเปล่า เออไม่ได้เป็นการเปิดช่องนะแต่ถามว่ามีคนที่เขาเอ๊ะอ๋อไหมคนที่เขาเอ๊ะอ๋ออ่ะพูดตรงๆอย่างคุณไอซ์รัชนกอย่างทางพรรคประชาชนเนี่ยสสบางคนเขาเอ๊ะอ๋อเรื่องนี้นะเรื่องการใช้เครื่องบินของกรมฝนหลวงเนี่ยเออเขาก็อาจจะใช้สิทธิ์ในการเช่นอ่ะยื่นยติไหมอาจจะยื่นยติในสภาเนี่ยถาม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนแฟนคลับคุณกออ่ะต้องฟังพี่ต่วยพูดดีๆนะถ้าคุณมีข้อมูลที่พี่ต่วยกำลังพูดเนี่ยเวลาเขามีคนมาคอมเมนต์สมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นแนวทางที่คุณเห็นด้วยคุณจะได้เอาข้อมูลพี่ต่วยเนี่ยไปตอบเขาได้คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ว่าเอ๊ะอิจฉาไหมหัดทำความดีบ้าง
เชิญคุณธรรมนัสเนี่ย คำถาม อืม อืม
เอ่ออิจฉาเขาหรือยังไงคือลงหน้างานอะไรยังไงไหม
อืม
อันนั้นไม่ใช่สาระครับสาระที่เขาแถลงวันนี้และมีสสในสภาไปนั่งอยู่ด้วยเขากำลังตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอยู่
อืม อืม
แต่อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่าผมเห็นด้วยกับกันนะเห็นด้วยกับกอมากเลยเชียร์ชื่นชมมาก
คือเรื่อง อืม อืม
แต่พอมันเกิดเหตุขึ้น
อืม
เราก็คือเป็นคนอยากใส่ใจอะต่วย
อ่า
เราก็แค่อยากรู้อ่าเราอยากรู้
อืม
แต่สิ่งที่เรากำลังนั่งคุยกันน่ะอันนี้คือแก่นของมันนะเว้ย
อืม อืม
คือบางอันที่เป็นฟีลลิ่งความรู้สึกเข้าใจได้เข้าใจได้ไม่ได้ว่ากันคือถ้าเราจะนั่งทำแบบแล้วก็อวยใครไปเรื่อยๆให้คนเข้ามาดูเยอะๆมันก็ทำได้แต่มันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ
อืม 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 เพราะ การคุยในห้องเนี้ยในใน TikTok ของพี่รณรงค์อ่ะผมเชื่อว่า คุณไถไป TikTok อื่นอ่ะผมเชื่อว่าก็ต้องมีคนคุยเรื่องประมาณเนี้ยเหมือนกับที่ผมกับพี่รณรงค์เนี่ยชวนคุยอยู่ตอนนี้แล้วหลายคนที่พิมพ์มาบอกเขาทำประโยชน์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 ใช่ครับ
รู้ รู้
รู้ ไม่เถียงเลย ใช่แต่ มันมีกรณีตัวอย่างมาแล้วไงเรื่องการใช้ของหลวงอ่ะ การใช้ของหลวงคือบอกทำประโยชน์ไง ประโยชน์นั้นน่ะมันประโยชน์ของทางราชการหรือเปล่าหรือมันเป็นประโยชน์ส่วนบุคคล เออคืออันเนี้ย
อันเนี้ยเราไม่ได้ตัดสินว่ากอผิดนะฟังดีๆนะ
อ่ะเออ
เราแค่มาเอากฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการใช้ทรัพย์สินที่เป็นทรัพยากรของหลวง มามาแชร์ให้ฟังแต่ไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือถูก
อืม อืม
แต่ถ้าเราไม่คุยกันประเด็นนี้เลยนะคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเฮลิคอปเตอร์มันถึงเป็นประเด็นวะ
อ่า เพราะว่ามีคนบอกว่าอ่ะอย่างเช่นท่านนี้นะฮะภาษีพวกเราถ้าเราติดใจก็ควรตรวจสอบได้ใช่ฮะ ภาษีของพวกเรามันต้องตรวจสอบได้อันนี้พูดตามตรงไม่ใช่คนดีนะคือโอเคเรื่องเงินบริจาคใครไม่ติดใจใช่ฮะ ในเชิงในเชิงคดีอ่ะโอเคถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเอกชนกับเอกชนอ่ะใช่ ถ้าคุณไม่ติดใจไม่เป็นไร ถ้าคุณณวัฒน์ติดใจนั่นก็เรื่องของคุณณวัฒน์เขาแต่เราอธิบายเรื่องข้อกฎหมายไปแล้วแต่เมื่อเป็นเรื่องเครื่องบินของกรมฝนหลวง อ่า มันต้องมีคำถามละโอเคไหมหลายคนจะบอกว่าเขาเขาทำประโยชน์เขาทำประโยชน์เขาทำประโยชน์ เขาทำไป
รู้เขาทำประโยชน์จริงๆไม่ได้เถียงเลยไม่ได้เถียงเลย
เออ
ว่าเขาทำประโยชน์จริงๆนี่เชียร์ด้วย นี่ก็เชียร์
แต่ตอน อ่าแต่ตอนก่อนที่พี่พี่กรเนี่ยเขาจะได้ใช้เครื่องบินเนี้ย กระบวนการหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า process เนี่ย มันมายังไง ทำไมถึงอนุญาตให้ พี่กอเขาใช้เครื่องบินหลวงได้
อ่ะนี่เดี๋ยวตอบคอมเมนต์นิดนึงแล้วเอามาพูดทำไม
เออ
เพราะวันนี้เขากำลังตรวจสอบอยู่ไงไอ้ที่เขาต้องมานั่งแถลงข่าวเมื่อเช้าก็เพราะเรื่องนี้แหละ
เออ
ส่วนเราเนี่ยเราไม่รู้อะไรเราก็นั่งฟังด้วยว่าฝ่ายหนึ่งพูดยังไงฝ่ายหนึ่งพูดยังไง
อืม
เพราะด้วยความเราใส่ใจไงใส่ใจ
อืม เออบางคนบอกต้องไปถามอธิบดีครับไม่ใช่กันพี่ถูกต้องฮะแล้วคนที่เคยตอบคำถามเนี้ยเรื่องการใช้เครื่องบินฝนหลวงเนี่ย คือผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กอครับเขาเคยให้สัมภาษณ์แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกว่าทำได้ ขอได้ แล้วก็เหมือนกับที่วันนี้พี่กอให้สัมภาษณ์บอกว่า ถ้าเราเราท่านท่านมูลที่อื่นๆสส สวจะใช้ สามารถทำได้ไหม ทำได้ อืม แต่ทีนี้ แล้วถ้ามีมูลที่อื่นนะอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟัง
คือคืออย่าไปอย่าไปใช้คำว่ามูลนิธิเลยเพราะกันไม่ได้เป็นประธาน
มูลที่รณรงค์อย่างเงี้ย
กันก็คือมนุษย์คนหนึ่งปกติเลย
อื ม
เหมือนกับเดินเข้าไปอันนี้หนักกว่าเดิมด้วย
อืม อืม
อย่าไปถือสาผมเลยผมก็พูดไปเรื่อยแหละเปลี่ยนเรื่องเถอะตัว
อ่ะโอเค ปิดท้ายเรื่องนี้นะผมไม่รู้จะมีใครไปร้องหรือเปล่านะผมบอกได้แค่นี้นะไม่ได้ชี้ช่องนะ ผมไม่รู้มีใครไปร้องหรือเปล่านะหรือบางคนที่คุณไปว่าว่าเขาอะ อย่างที่พี่รณรงค์บอกเขากำลังตรวจสอบอยู่ดีไม่ดีวันพุธพฤหัสเนี้ย คุณก็ดูช่องรัฐสภาแล้วกันเขาก็อาจจะเอาคำสิ่งเหล่านี้ที่คุณไม่เห็นด้วยเนี่ย ไปถามไปตั้งกระทู้หรือไปตรวจสอบได้ อืม นะ อ่ะ
อืมอืม
ทีนี้เราเปลี่ยนเรื่องอ่ะเรามาอีกเรื่องนึงก็คือโอเคล่ะเราพูดเรื่องการใช้เครื่องบินละเราพูดเรื่องเงินบริจาคว่าคงติดตรงติดใจอะไรละทีเนี้ย มาถึงอ่ะพี่ออดีกว่าน้องออเนี่ยนะฮะที่วันนี้ไปงานแถลงข่าว หลักๆเลยอ่ะ เหมือนกับว่าทางน้องออเนี่ยเขาก็จะเน้นย้ำว่า ทำไมพี่กอไม่พูดความจริงว่ารู้จักและสนิทสนมกับผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกับว่า ไม่ไม่ยอมรับอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเหมือนทำไมแบบคุณไม่พูดความจริงทำไมคุณโกหกกับประชาชนเออเนี่ยประมาณนี้ที่น้องออเขาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะถามพี่รณรงค์การที่น้องออเขาถามแบบเนี้ยมันมีนัยยะไหม
คืออันเนี้ยพอเห็นหน้าน้องออนะ โอ้โห
อืม
อันนี้มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องมูลนิธิของกอแล้ว อันนี้คือการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
อันนี้คือการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์ประโยคแรกกูตั้งใจมากกูฟัง
อืม
อันนี้มันการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ก็คือถามเลยว่า
คือคือเขาพูดไงเหมือนกับพูดให้นักข่าวเขียนข่าวอ่ะ
อืม อืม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 
อย่าลืมนะ พี่ต่วยของผมฉลาดนะตามทันนะเนี่ยพูดมาเพื่อให้เขียนเพื่อให้บันทึกลงไป
อืม อืม
แล้วเพราะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าต่วยพูดเยอะอ่ะนักข่าวมันจะไม่มันจะไปเขียนประเด็นอื่นได้
แสดงว่า อ่าอ่า อ่า
ต่วยเลยต้องพูดน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครพูดน้อยวันนี้ใครพูดน้อย พี่กอ
ผมว่าผมว่าอเนี่ยพูดน้อย
น้องอหรือประธานประธานอีฟ น้องอน้อง
น้องอ สอสอไอเรานี่แหละสอสออเรานี่แหละพูดน้อย
อ๋อ
ผมว่าพูดน้อยก็ตอนตอนที่ไปออกกรรมกรข่าวอะตอนแรกผมนึกว่าจะคุยกันสักไม่นานล่อไปสองชั่วโมงกว่า
เออ โอ้
ทำไมพอเจอหน้ากันถามไม่กี่ไม่กี่ประโยคว่าว่าสนิทไม่สนิท
เออ เออแต่คำถามเนี่ยมีนัยยะถูกไหมพี่รณรงค์ใช้ประโยชน์นะ
โคตรมีนัยยะเลยตัว
โอ้โห
โคตรมีนัยยะเลย
เออ
คือถ้าเราคิดง่ายๆนะไอ้มูลนิธิของกอเนี่ยมันก็ทำของมันมาดีนั่นแหละ
เออ
อยู่ๆวันดีคืนดีมีคนลากกอไปเอี่ยวกับนักการเมือง
อืม อืม อืม
โดยที่ที่พูดมาเนี่ยยังไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากการบริจาคกรณีปิดมูลนิธิเลย
อืม อืม
ไม่มีหลักฐานด้วยแต่คนปุ๊บพอปุ๊บ ตุ้ม
อืม อืม
มันคือเราอ่ะไม่อยากเป็นเครื่องมือใครเว้ย เราก็เลยวิจารณ์แบบที่เราเข้าใจของเราแบบนี้
อืม อืม
แล้วให้ความเป็นธรรมทุกคนทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แล้วเรื่องนี้มันไม่มีศาลตัดสินหรอกมันก็เป็นเรื่องของคะแนนนิยมมันเป็นเรื่องของโซเชียลทุกคนบริสุทธิ์ผุดผ่องขาวสะอาดมากไม่ต้องกลัว
อืม อืม อืมอืม อ่ะก็จริงแต่ว่าวันเนี้ยสิ่งที่เห็นอ่ะ เราเราจะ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 มูฟจากจากที่แถลงข่าววันนี้แล้วนะฮะประเด็นน่าจะมีเท่านี้ไหมทุกคน
ประเด็นเหรอ
จากการแถลงข่าว
อันเนี้ยคือต่วยต้องใช้คำนี้ประเด็นกำลังเริ่มจากตรงนี้
เอาละโอ้ย เออ
ประเด็นกำลังเริ่มจากที่บอกเมื่อวานน่ะเมื่อไหร่แถลงนะ
เออ
มันจะนับหนึ่งทันที
อืม อืม
มันจะนับหนึ่งทันที
อืม อ่ะโอเคแสดงว่าการแถลงข่าววันเนี้ยมันจะมันมีข้อมูลหลายๆอย่างที่มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้และสามารถที่จะไปวิเคราะห์หรืออะไรต่างๆได้อีก จากการแถลงวันนี้
ย้อนไปประมาณสักสองสามวันก่อนหรืออาทิตย์ที่แล้วเองมั้งต่วย มีใครนะฝ่ายค้านคนไหนนะที่ไปบอกนายกอนุทินว่าให้ปลดรัฐมนตรีบางคนนะ
อืม อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ มันก็เกิดกรณี พี่กรณ์หรือเปล่า
อืม อ่า
อันนี้ด้วยความจัดข่าวการเมือง
ใช่
วิทยุบ่อยเว้ยเลยต้องมานั่งอ่าน
อ๋อ
ไม่ได้อยากจะจำหรอกแต่ พี่จิ๋มที่เขาเป็นพิธีกรร่วมอ่ะเขาชอบการเมืองจ๋าไงแล้วก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ทางกฎหมาย
อือหือ อืม
ตัวลงไปไล่ทำลายดูดีๆ
อ่าใช่
คือมันไม่ได้ว่าอ่ะมันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเนี่ยน้องน้องน้องเอ่อสสอเนี่ยจะออกมาพูดนะ
อ่าอ่า
มันมีเหตุผลและก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านรองนายก ด้วย
อ่า
เพราะว่าเราไม่เห็นหลักฐานที่มันเป็นที่ประจักษ์ในการเชื่อมโยง
อ่า
มันมีแค่ภาพงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่า
ซึ่งมันมัน
ที่ไปเชื่อมโยง
เออมันมันไม่ได้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับกรณีการไปทำตรงนั้น
อืม
มันต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
อืม คืออย่างประเด็นที่ว่านี้ก็คือว่าผมเห็นแล้วล่ะว่าที่พี่รณรงค์บอกก็คือว่าโอเคพอมันมีการเปิดว่า น่าจะมีคนในรัฐบาลคุณอนุทินน่ะเขาไปพัวพันเรื่องอะไรนะสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อะไรพวกประมาณนี้ไหมแล้ว อเนี่ยน้องอเนี่ยเขาถึงทักไปที่พี่กอว่าอยากให้มาช่วยเรื่องปราบคอลเซ็นเตอร์เรื่องแบบอะไรต่างๆเหล่านี้
เน่เน่ทุกคนฟังพี่ตุ๋ยพูดดีๆนะครับเราพี่ตุ๋ยเขาจะอ่านข่าวให้ฟังแล้วอันเนี้ยคือแก่นของวันนี้เลย
เออ เออ
อันเนี้ยคือแก่นเลย
แล้วตอน แล้วตอนนั้นน่ะยังจำได้เลยว่าแบบพี่กอเนี่ยยังโพสต์เลยบอกอุ้ยตื่นเต้นทำไมถึงแบบน้องอเขาติดต่อมาเขาแบบอะไรแบบนี้แต่จริงๆอ่ะถ้าในมุมของคนที่ตามข่าวอ่ะบางคนเขามองว่ามันเหมือนการล่อซื้อมันเหมือนเป็นการล่อล่อข้อมูลอ่ะหรือเป็นการล่อว่าแบบเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเกิดวิวาทะระหว่างพี่กอกับน้องอไงเออ มันก็เลยเลยเถิดมาจน มาถึงเรื่องหลังจากนั้นมันถึงเริ่มมีการเปิดไงว่าเอ๊ะ ทำไมใช้เครื่องบินฝนหลวงนะทำไมเรื่องเงินบริจาคทำไมเอ๊ะพอไปเปิดดูราชกิจจาว่าเอ๊ะมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้สุดท้ายแล้วทำไมถ้ามูลนิธินี้ล้มเลิกไปให้เป็นทรัพย์สินของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเออ มีคนมีมาล่อซื้อได้ผลด้วยเออเขาบอกบางคนบอกล่อซื้อหรือวางงานพี่กันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็คือ
จะบอกวางงานไหมเหรอตุ๋ยมันมันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่วางงานหรอกมันเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าลึกๆเนี่ย เอ่อฝั่งฝั่งคุณกอก่อน
อืม
ลึกคุณกอคงไม่อยากให้มีเรื่องหรอก
อืม อืม
แต่ฝั่งของสสอเนี่ยเราไม่รู้ว่าลึกๆเนี่ยเขาตั้งธงอะไรแต่ ต่วยก็คงเห็นเนาะนักวิเคราะห์บก.การเมืองหลายคนก็บอกว่านี่แหละทิ่มไปที่รองนายกนี่แหละ
อืม
แล้วแล้ววันนี้เริ่มทิ่มไปถึงแล้วนักข่าวเริ่มไปถามบ่อยแล้ว
อ่ะ แต่ไหนๆเราก็พูดถึงท่านท่านนี้มาแล้วเนี่ยนะฮะเราก็คงคุยได้แหละเพราะเนี้ยจริงๆนักข่าวก็ไปเจอท่านที่ทำเนียบ นักข่าวก็ถามว่าแบบว่ารู้เคยรู้บ้างไหมว่า ดูดีๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใครที่ดู TikTok ของพี่รณรงค์กดหัวใจให้หน่อยครับกดหัวใจให้พี่รณรงค์หน่อยฮะวันนี้ขอขอหัวใจขึ้นหลักแสนได้ไหมจาก สองพัน วันเนี้ยขอขึ้นนี่มาเจ็ด เจ็ด สามจุดเจ็ดหมื่นสาม เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่แล้วขอบคุณมากเมื่อวานลืมบอกนะให้ทุกคนช่วยกันกดหัวใจให้พี่รณรงค์หน่อยวันนี้โอ้โหจาก สองพัน ขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นห้า แล้วขอบคุณมากเดี๋ยวดูซิจะถึงแสนไหมนะฮะเราจะคุยคุยไปก่อนย้ายถึงหลักแสนนะพี่รณรงค์วันนี้เออหัวใจ
เปิดการมองเห็นหน่อยจ้า
เปิดการมองเห็นหน่อยนะเปิดการมองเห็นหน่อยเออนะอ่ะทีเนี้ยอย่างที่ วันเราสังเกตดีๆนะอ่าในฐานอันนี้เล่าสู่กันฟังก่อนแล้วกันนะในฐานที่ผมทำดูข่าวมาเล่าข่าวมา ผมจะเห็นว่า
นี่นี่มันมีเดี๋ยวนะมันมีเสียงอยู่เขาจะปล่อยเสียงไหม
ท่านท่าน ได้ครับ อืม ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กรเนี่ย เขาพูดแต่ละครั้งอ่ะ อันนี้ขอโทษจริงๆนะใครที่ชื่นชอบผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กรอ่ะ อย่าโกรธผมนะเพราะยุคนี้มันเป็น digital footprint คุณสามารถไปหาคำสัมภาษณ์ได้กี่ครั้งกี่อันมันมีใน YouTube ผมจำได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กอเคยพูดว่า สนิทกับ เอ่อคุณกอไก่เพราะว่าเราทำประโยชน์ให้กับสังคมเหมือนกัน ใครแล้วตอนนั้นมันเคยมีดราม่าระหว่างระหว่างเรื่องของพี่กอเนี่ยแหละก่อนหน้านี้แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเนี้ยก็บอกว่า ใครทำคุณกอก็เหมือนกับทำผมด้วย อืม
ดิจิตอลโคตร footprint เลยตัวเนี้ย
อ่ะ เออ
เขาพูดตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
คำพูดนี้ ไป search ฮะถึงแสนแล้วนี่มาถึงแล้วหัวใจนี่จากวันนี้ สองพัน นี่วันนี้คนกดหัวใจพี่รณรงค์แสนหนึ่งแล้วนะฮะขอบคุณมากๆอ่ะระหว่างนี้กดไปก่อนคืออ่ะคำว่าสนิทอ่ะคือบางคนบอกสนิทแล้วไงเมื่อกี้ผมแอบเห็นอยู่เดี๋ยวนะฮะใจเย็นคุณฟังดีๆ มันมีไทม์ไลน์อยู่มันมีอะไรบางอย่างอยู่คุณฟังดีๆนะ อ่ะหลังจากนั้น ก็มีนักข่าวไปถามเรื่องการใช้เครื่องบินฝนหลวงซึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ก็บอกว่ามันทำได้สามารถทำได้นะมันเป็นเรื่องที่ทำได้อะไรต่างๆเหล่านี้ แต่วันนี้ วันนี้เมื่อกี้ที่พี่รณรงค์เปิดคลิปเสียงให้ฟังและจริงๆวันนี้ใครก็สามารถหาคลิปเสียงนี้ได้เพราะว่าวันนี้นักข่าวที่ทำเนียบเขาถามเรื่องนี้กันทั้งนั้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กอ เหมือนกับว่า เราจะจับสัญญาณบางอย่างได้ไหมพี่รณรงค์วันนี้ผมไม่ได้พูดเองด้วยนะรายการคุณพุทธาภิวันเขาก็พูดเรื่องนี้ เขาบอกว่าถ้าไปไล่ digital footprint คำให้สัมภาษณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กอ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กอคนนี้ กำลังตีชิ่ง กำลังตีชิ่งพี่กอแล้วตีจากเลยอ่ะพูดตรงๆเลยกำลังตีจากแล้วหรือเปล่า อุ้ย พี่ลงใส่หน้าเออ
ผมผมเชื่อว่าเขาไม่ทิ้งกันหรอก ผมเชื่อว่านะแต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้จะต้องห่างกันสักพักหนึ่ง
เออ อืม <laughs>
ช่วงนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงเนี้ยห่างกันสักพักหนึ่ง
อืม อืม มีคนพิมพ์มาบอกว่าในวันเดียวกันเนี่ยคุณยิ้มยิ้มผมจำได้เลยเนี่ยแฟนคลับพี่รณรงค์อันดับหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ในวันเดียวกันเช้าบอกไม่สนิทเที่ยงบอกสนิท อืม แต่จริงๆอ่ะดิจิตอล
ก็สนิทนั่นแหละก็ก็สสอก็ถามไงสนิทใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนวันเนี้ยที่ใส่ชุดดำมาตั้งใจจะมาถามเนี่ยสนิทใช่ไหมตัวสนิทใช่ไหม
เออ เออ
สนิทก็บอกสนิทตัว
สนิทก็บอกสนิทแล้วทำไมต้องมาโกหกประชาชนด้วยนี่ผมยังจำประโยคนี้ได้เลย
เออไอไอประโยคหลังเนี่ย ทำไมมันต้องแถมมาให้ตอนตอนถามวะ
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเออกอเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักการเมือง
อืม
เขาก็คือภาคเอกชนที่ทำทำด้านชายแดนที่ไปช่วยคน
อืมอ่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้คือด้านดีของเขานะ
อืมอืม
แต่พอไปถามว่าสนิทใช่ไหมสนิทใช่ไหมตัวสนิทใช่ไหม
อืม
สนิทก็บอกสนิทตัว
อืม อืม
ครับครับผมก็สนิทครับผมก็สนิทกับทุกคนแหละทุกพรรคแหละ
อืมอืม
แต่ทุกพรรคก็ไม่ได้ไปเป็นประธานงานแต่งนะ
อุ้ย
<laughs>
เออ นะ คุณเปิ้ลดาราบอกยังไม่เลิกกันแค่ห่างกันค่ะนี่นะแล้วก็ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้เออ
ก็เขาสนิทนั่นแหละทำไมทำไมสสอต้องพยายามมาเน้นเรื่องสนิทไม่สนิทให้ได้
คือ อืม คือเอาล่ะเรื่องสนิทไม่สนิทเนี่ยโอเคแต่ถามว่าในทาง พฤตินัยอ่ะมันคงไม่มีนิตินัยหรอกถ้านิตินัยสนิทความสนิทนิตินัยก็คือต้องเป็นสามีภรรยาหรืออะไรแบบนั้นอันนั้นอย่างเงี้ยเขาเรียกนิตินัยเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรเป็นครอบครัวแต่พฤตินัยที่คนเห็นพฤตินัยจากสิ่งที่เห็นตอนเนี้ย มันก็อันนี้โทษนะยังไงมันก็ต้องตีความได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่กับพี่กรเนี่ยเขาสนิทสนมกันแหละเขาคุยกันแหละ
สนิทไหมอ่ะ
เออ
<laughs> สนิทไหม
เออ
ทำไมทำไมสสผมต้องมาถามเรื่องว่าสนิทไม่สนิท
เออ
ทำไมสสบ้านผมไม่แบบนี่มีหลักฐาน ว่าคุณเนี่ย ได้รับการเอื้อประโยชน์ เอาของที่เป็นภาษีประชาชนไปใช้
อืม
ทำไมคุณมาถามเนี่ยว่าสนิทไม่สนิทคุณต้องมีอย่างนี้ดิ
อืม
ต้องมีอย่างนี้
อืม
แล้วมันจะได้คืออย่างเงี้ยมันจะแฟร์มากว่าอันเนี้ยคุณมีหลักฐานไม่ใช่คุณมาถามเขาอย่างเดียวอันนี้อันนี้อันนี้ต้องเข้าใจนะว่าแบบเหมือนถามอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วมัน
อืม
โอเคมันอาจจะได้พื้นที่สื่อ
อืม
แล้วแล้วคนเสียภาษีอย่างเราได้อะไรวะ
อืม อ
อ่ะถูกไหมื
ม
อ่ะถ้าถามว่าสนิทไหม
อืม
รู้ว่าจะเชื่อมไปถึงตรงไหนแต่มันมีหลักฐานหรือยัง
อืม อืม
มันมีแค่ภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้มีเป็นที่ประจักษ์อ่ะต่วย
อืม อืม
อันนี้อันนี้เราต้องแฟร์ๆนะแฟร์ๆกับทุกคนเลยที่เรากำลังเอ่ยถึงเราไม่ได้มีอคติกับใครนะ
อืม อืม คือคำว่าเรื่องคำว่าสนิทหรือไม่สนิทเนี่ยมันมันมีผลไหมคือโอเคผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลในเชิงทางกฎหมายไหมนะแต่ว่าสิ่งที่ทางคุณอเนี่ยเขาพยายามจะเน้นถามพี่พี่กอกับ แล้ววันนี้ที่นักข่าวถามผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่กอหรือนักข่าวถามแล้ววันนี้สื่อหลายแห่งเขาก็มี digital footprint เพื่อหาว่าคำว่าสนิทหรือไม่สนิทเนี่ยมันตกลงสนิทหรือไม่สนิทกันแน่เนี่ย มันเริ่มเห็นแล้วว่ามันน่าจะมีการเชื่อมโยงอะไรบางอย่างไหม เออ
แล้วมัน
เช่น
โอเค มันพูดได้มันตั้งข้อสงสัยได้แล้วหลักฐานน่ะอยู่ไหน
เออ อ่า
หลักฐานน่ะ หลักฐานที่ว่ามันเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะนอกจากการตั้งคำถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งสองสามสี่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะมันมีอยู่อันหนึ่งที่ไอ้เอ่อที่สสเขาเขาสสอเขาเขาพูดมาแล้วมีประเด็นที่ควรตรวจสอบ
นี่ อืม อืม
ก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ
อืม
อ่ะพอพอพอเรากลับมาคุยเรื่องอื่นต่อ
อ่าเพราะว่าขนาด
คำว่าสนิทต่อ
เพราะขนาดเรื่องเฮลิคอปเตอร์นี่คนก็ยังเถียงเลยมันเป็นประโยชน์สาธารณะไหมหรือไม่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับอืมดังนั้นก็ เดี๋ยวก็นะ เออ
เอออันเนี้ย คือแก่นของเรื่องนี้เลยนะตุ๋ย
เออ ไอเรื่องไอเรื่องคอเนี่ยใช่ไหม
คือแก่นของอันนี้เลยนะเว้ย
เออ อ่ะถามแบบตรงๆเลยเงินบริจาคกับฮอเนี่ยอะไรคือเรื่องหลักของเรื่องนี้พี่รณรงค์
ถ้าถามผมนะผมผมว่ามันมันหลักทั้งคู่อ่ะ มันหลักทั้งคู่
อืม
มันมันมันควรต้องมีคำอธิบาย
อืม
แต่ถ้าจะให้โฟกัสไปเลยอ่ะ
อืม
ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ
อืม อ่า บนฟ้าเนี่ยเรื่องบนฟ้าเนี่ย
อืม คือตัวนี้แหละ
อืม
อันนี้ควรจะต้องมีคำอธิบาย
อืม
สมมุตินะผมไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่อยากไปเปรียบเทียบว่าเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีก
อืม อืม
เออคุณอยากจะเปรียบเทียบอะไรคุณเปรียบเทียบในใจหรือคุณพิมพ์มาก็ได้เผื่อตัวมันจะอ่าน
อืม
เออคุณเปรียบเทียบไปในใจคุณนะเออคุณไม่ต้องให้ออกมาจากปากผมหรอกเออ
อ่ะใครใครจะว่ากดหัวใจพี่รณรงค์ก่อนครับผมให้ถึงแสนสองก่อนครับตอนนี้ <laughs> กดหัวใจให้พี่รณรงค์ก่อนนะ I love TikTok the best application in the world ดิต้องบอกลิวซี่อยู่นิดนึงบอกให้ช่วยเปิดการมองเห็นหน่อยนะอ่ะเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ประเด็นนี้คือผมเข้าใจนะที่ทุกคนยังพิมพ์มาคือ ว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์สาธารณะมันเป็นประโยชน์สาธารณะมันเป็น